สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Minecraft ให้มันมีแผนที่ขึ้นนะครับ โอเคขั้นแรกครับ คุณต้องมีแอปนะครับ คุณต้องโหลดแอปนี้มานะครับ โหลดที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าPlay Store ก็ได้ครับ Play Store ก็มีเหมือนกันนะ ไม่รู้สิว่ามีหรือเปล่านะครับ โอเคขั้นแรกครับให้คุณให้เข้าไปครับอ้าวอีสัตว์ ให้เข้าไปที่ YouTube ครับ โอเค เข้าไปที่ YouTube นี่ครับแล้วให้คุณพิมพ์คำว่าวิธีใช้งาน อะไรบล็อกอะไรไม่รู้ครับ โอเค กดค้นหาไปเลยครับ กดหาไปเลย กดค้นหาไปเลย อ้าวอีห่าแป๊บนึง อาจจะมีเสียงลมหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ โอเค เลื่อนลงมาครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ แจก Toolbox อะไรนะครับ ไม่รู้ครับให้คุณกดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วมันจะเด้งหน้านี่ครับ และให้คุณกดตรงนี้ครับ และให้คุณกดตรงนี้นะครับ กดไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไม่รู้สิ อาจจะทิ้งก็ไม่ทิ้งก็ได้ครับ ถ้าไม่ทิ้งก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ไป ทำอาหารนะครับ หิวข้าวเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ได้กินข้าวเว้ย กดข้ามนะครับ รอนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับแต่มันจะเด้งคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณกดไปเลยครับ ของผมโหลดเสร็จแล้ว โอเค โหลดเสร็จแล้วให้คุณติดตั้งครับ เมื่อคุณติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ใครอยากได้ไหมครับ แบบมีใบไม้ขยับแล้วก็ภาพสวยครับ ให้คุณไปดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณ เดี๋ยวจะให้คุณเข้า YouTube นะครับ ใครอยากได้ครับ ใครอยากได้นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า Minecraft 0.15.2 ใบไม้ขยับนะครับ ให้คุณกดอันแรกนะครับ กดอันแรกไปเลย
Will come. But if you ever
หยุดไว้ก่อนครับ หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวกันลิขสิทธิ์อีห่า และคุณนะครับ มันมีลิงก์โหลดให้ด้วยนะครับ ให้คุณเข้าไปครับ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวคัดลอกลิงก์ไว้ครับ คัดลอกลิงก์ไว้ โอเค ได้แล้ว และคุณกดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดใบไม้ก็นะดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งนะครับ มันก็ใช้งานได้ครับ โอเค จะมาสอนการดาวน์โหลดเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่มีเพื่อนติดตามเท่าไหร่นะครับ โอเค เจอกันข้างหน้านะครับ บาย